สวัสดีค่ะ ครูชื่อครูนพรในจิตนะคะ หรือว่าครูแป้งค่ะ สอนในรายวิชาเสริมทักษะภาษาจีน หก ค่ะ ระดับชั้นม .หก วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของจงกัวฉวนถงอี้ชู่หรือว่าศิลปะดั้งเดิมของจีนนั่นเองค่ะ
我们来看书法。书法是中国传统的汉字书写艺术。และสำหรับชูฝาหรือว่าศิลปะการเขียนพู่กันจีนนะคะ เป็นศิลปะการเขียนตัวอักษรจีนที่มีมาแต่โบราณค่ะ第二，篆刻。篆刻是以刀代笔，在印材上按照已经写好的书画进行刻写的艺术。และศิลปะลำดับต่อมาก็คือศิลปะการสลักตราประทับค่ะ สำหรับศิลปะนี้นะคะ ก็คือการใช้มีดแทนปากกา แล้วนำแกะสลักลงไปตามรูปหรือว่าตัวอักษรพู่กันจีนที่ได้เขียนไว้ก่อนแล้วบนวัสดุที่จัดเตรียมไว้ค่ะ第三，中国画，又称国画，它是用毛笔、墨及颜料在宣纸或绢上画出的画。และศิลปะลำดับต่อมาก็คือศิลปะการวาดภาพจีนค่ะ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากัวฮว่า แปลได้ว่าภาพวาดประจำประเทศค่ะ ซึ่งเป็นการวาดภาพโดยใช้พู่กัน น้ำหมึก และสี วาดลงบนกระดาษซวนจื่อหรือผ้าก็ได้ค่ะ第四，中国民乐。一、传统乐器。中国传统乐器种类繁多，可分为吹、拉、弹、打四大类。และสำหรับ中国民乐หรือว่าดนตรีพื้นเมืองของจีนนะคะ ในข้อที่หนึ่ง传统乐器หรือว่าเครื่องดนตรีพื้นเมืองของจีน สำหรับเครื่องดนตรีพื้นเมืองของจีนนะคะ มีหลายประเภท สามารถแบ่งได้สี่ประเภทใหญ่ๆค่ะ ก็คือ หนึ่ง ชุย เครื่องเป่า สอง ลา เครื่องสี สาม ฐาน เครื่องดีด และ สี่ ตา เครื่องตีค่ะ 二、传统名曲有百鸟朝凤、梅花三弄。สอง เพลงและดนตรีพื้นเมืองที่มีชื่อเสียงของจีนค่ะ ได้แก่ ปายเหนียวเฉาเฟิง และเหมยฮวาซานโน่ เป็นต้นค่ะ 第五，中国戏剧。中国戏剧剧种繁多，主要的有被誉为国粹的京剧，以及评剧、越剧、豫剧、黄梅戏、粤剧、川剧等。และหัวข้อที่ห้าก็คือ ละครพื้นเมืองของจีนค่ะ ละครพื้นเมืองของจีนมีหลายประเภท โดยหลักๆจะมีจิงจี้ที่ได้ขนานนามว่าเป็นกัวซุยหรือว่าของล้ำค่าคู่ประเทศค่ะ และต่อมาก็คือผิงจี้มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลเหอเป่ย เย่จี้มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลเจ้อเจียง ยื่อจี้มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลเหอหนาน หวงเหมยซี่มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลอันฮุย เย่จี้มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลกวางตุ้ง และชวนจี้มีถิ่นกำเนิดที่มณฑลเสฉวนค่ะ第六，中国曲艺即说唱艺术的总称，有相声、大鼓、快板、二人转、弹词、双簧等。และศิลปะประเภทที่หกค่ะก็คือศิลปะพื้นบ้านของจีน ซึ่งเป็นชื่อเรียกรวมของการขับร้องทุกประเภทค่ะ โดยศิลปะพื้นบ้านหลักๆนะคะ จะมีเซี่ยงเชิง ต้ากู่ ควายป่าน เอินจวน ฐานสือ และช่วงหวงเป็นต้น 最后一个，第七，中国杂技。中国杂技在中国历史悠久，其表演节目包括软功、口技、车技、顶碗、踢碗、转碟、走钢丝等技艺。และศิลปะลำดับสุดท้ายก็คือศิลปะกายกรรมของจีนค่ะ กายกรรมในประเทศจีนมีประวัติความเป็นมาอย่างยาวนานค่ะ โดยรายการแสดงจะรวมไปถึงหร่วนกงวิชาตัวอ่อน โขจี้ศิลปะการเป่าเสียง เชอจี้วิชาขับขี่รถ ติ้งหว่าน วิชาทูลชาม ที่หว่าน วิชาเตะถ้วยชาม จ้วนเตี๋ย หมุนถ้วย และโจกางซือ เดินบนลวดสลิงเป็นต้นค่ะ
สำหรับเนื้อหาในวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ นักเรียนอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ